นินรายการตอนนี้ค่ะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, my name is ศุภาพิชญ์ ชุมสาย ณ อยุธยา and it is my absolute pleasure to be your host in this auction session for today. The auction that is about to take place will be for this very beautiful acrylic painting on canvas, and the size is fifty centimeters wide, beautifully painted by Doctor อาจารย์ชิงชัย อุดมกิจเจริญค่ะ อุดมเจริญกิจค่ะ Um, all the proceeds from today's auction will be donated directly to the Chaipattana Foundation, and it is tax deductible. Double the amount of the auction uh, amount will be tax deduction. สำหรับการประมูลภาพวาดในวันนี้นะคะ เป็นภาพวาดด้วยสีอะคริลิกบนผ้าใบนะคะ ความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ โดยอาจารย์ชิงชัย อุดมเจริญกิจค่ะ ซึ่งภาพวาดนี้นะคะท่านอาจจะเห็นว่าคุ้นๆ ถ้าดูที่หนังสือที่ระลึกในวันนี้นะคะของงานก็คือเป็นอยู่ที่หน้าปกของหนังสือที่ระลึกในงานวันนี้ค่ะ ซึ่ง inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจจากภาพวาดนี้นะคะ อาจารย์ชิงชัยได้กล่าวไว้ว่าจาก Animation ค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวจริงๆแล้วแหมถ้าหลังจากประมูลแล้วเราอาจจะขอสัมภาษณ์อาจารย์นิดหน่อยนะคะ แต่เอาเป็นว่ารายได้นะคะจากการประมูลในวันนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะบริจาคไปให้สู่มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ และยังนำไปหักภาษีได้ หักภาษีได้สองเท่านะคะ หมายความว่าถ้าท่านเกิดประมูล ห้าแสน บาทขึ้นมา ท่านก็นำไปหักภาษีได้ หนึ่งล้านค่ะ หรือถ้าท่านไหนอยากจะประมูล ห้า ล้านบาทนะคะนำไปหักภาษีได้ สิบ ล้านเลยค่ะ ถ้าท่านมีรายได้อยู่ใน tax bracket สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักภาษีได้ สาม ล้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งประมูลสูงก็จะยิ่งหักภาษีได้สูงนะคะ เอาละค่ะสำหรับการประมูลในวันนี้นะคะ ภาพวาดนี้ขออนุญาตเปิดประมูลนะคะที่จำนวนเงินมูลค่า สองแสน บาทค่ะ We would like to start the auction today with a fee of two hundred thousand baht. สำหรับในวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สองแสน บาทค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจหรือว่าอยากที่จะนะคะช่วยสังคมโดยการนำเงินบริจาคเข้าสู่มูลนิธิชัยพัฒนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และรับภาพวาดนี้กลับไปด้วยนะคะ การประมูลในวันนี้เริ่มต้นที่ สองแสน บาทค่ะ สามารถ เอ๊ะ เรามีป้ายอะไรให้ให้ท่านผู้มีเกียรติยกไหมคะ หรือว่าจะยกมือเลย หรือว่าจะยกแก้วไวน์ก็ได้ค่ะ ยกแก้วไวน์ได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนเกิดเชียร์ขึ้นมานี่จะนับว่าท่าน commit ในการประมูลค่ะ ค่ะ คุณคุณศรีภูมินะคะ สุขเนศนะคะ ยกแก้วไวน์แล้วนะคะ สองแสนใช่ไหมคะ หนึ่งแสนนะคะค่ะเราเริ่มที่สองแสนนะคะแต่ท่านเสนอหนึ่งแสนไม่เป็นไรค่ะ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  อ่าตอนนี้นะคะท่านศรีภูมิสุขเนศนะคะก็ได้ยกแก้วไวน์เป็นท่านแรกประเดิมนะคะที่มูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะท่านไหน มีความประสงค์ไหมคะที่จะ ยกครั้งหนึ่งขึ้นห้าหมื่นดีไหมคะ ดีหรือไม่ดีงั้นดิฉันขออนุญาตตัดสินใจเลยค่ะยกหนึ่งครั้งคือขึ้นห้าหมื่นนะคะ จากหนึ่งแสนนะคะขอมีใครสนใจที่จะ เสนอ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไหมคะ ท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าสมาคมฝรั่งเศสของเรานะคะคุณเปรมิกานะคะหรือว่าคุณพิงกี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะตอนนี้นะคะยอดที่เราอาจจะได้นำ เข้าสู่มูลนิธิเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะมีท่านไหนสนใจที่จะบริจาคเข้าสู่มูลนิธินะคะ สองแสน โอ้ตรงนี้อุ๊ตรงนั้นมีคนยกแก้วไวน์ค่ะมีหลายท่านเลยท่านนี้ค่ะ ท่าน สองแสนใช่ไหมคะ หรือว่าห้าแสนคะ สอง ท่านท่านพูดไม่ออกเลยค่ะค่ะ สองแสนใช่ไหมคะ ขอความกรุณาบังเอิญไม่ค่อยได้ยินค่ะได้ยินแต่เสียงตัวเองเดี๋ยวนะคะ ค่ะเดี๋ยว
ขึ้นเท่าไหร่คะ
ขึ้นขอขึ้นอีกแสนนะฮะ
ขอขึ้นอีกหนึ่งแสนนะคะรวมเป็น สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ จากดรชิงชัยขานเจนลักษ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะจากดรชิงชัยหานเจงลักษ์ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านดรชิงชัยนะคะก็ได้ เสนอขึ้นมาที่ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่ายอดเงินสามารถนำไปหักภาษีได้สองเท่าค่ะ ท่านต่อไปจะเป็นท่านไหนคะที่ยกโอ้ทางนู้นมีค่ะเห็นท่านนั้นยกมานานแล้วค่ะ
คุณรัญคุณรัญชายกใช่ไหมคะคุณรัญชาจะขึ้นเท่าไหร่คะคุณรัญชาบริบาลบุริพันธ์นะคะ ขึ้นอีกเท่าไหร่คะ
สามล้านเหรอคะ งั้นเราเคาะเลยไหมคะ
คุณรัญชา
ตกลงขึ้นอีกห้าหมื่นนะคะเป็นสามแสนนะคะฟังเสียงคุณรัญชาด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะสามแสนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณ
คุณคุณรัญชา
total
รัญชา
สามแสนนะคะคุณ
สามแสนนะคะโอ้โหตอนนี้
คุณรัญชาบริบาลบริพันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณรัญชาขอเป็นสามแสนห้าแล้วกันนะครับ
การประมูลครั้งนี้ขึ้นเร็ว
อ๋อ
สามพยักหน้าใช่ไหมคะคุณรัญชาสามแสนห้าได้ไหม
สมชายครับ
คุณสมชายนะคะเป็นสามแสนห้าหมื่นบาทแล้วนะคะ
คะ คุณสม ค่ะ
คุณรัญชาสู้ไหมคะ คุณรัญชาสู้ค่ะสู้ค่ะยกอีกค่ะ
สี่แสนแล้วกันนะคะ
สี่แสนแล้วค่ะตอนนี้จากคุณรัญชา
ตกลงเป็นสี่แสนแล้วนะคะที่คุณรัญชานะคะ
ค่ะ
คุณสมชายยก คุณสมชายสู้ สู้ สู้ สู้เขาสี่แสนแล้วก็เป็นสี่แสนห้า สี่แสนห้าจากคุณสมชายค่ะ
สี่แสน ค่ะสี่แสนห้าจากคุณสมชายค่ะ
ช้างสู้ห้า
เอาห้าแสนเลยแล้วกัน
คุณ ห้าแสน
นี่แหละได้ห้าแสนแล้วจากคุณรัญชาค่ะ
งั้นเอาเป็นล้านหนึ่งไปเลยไหมคะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาอ๋อ
เอาใครใช่ค่ะไม่ต้องขึ้นทีละห้าหมื่นนะคะ
อ๋อ
ใครจะเอาล้านหนึ่ง
ค่ะ คุณพิงกี้นะคะ คุณ Premika Sucharitkul หกแสนโอ้โห ขนาดตอนแรกเราบอกว่า
ขอปรบมือให้คุณ
ยกทีหนึ่งขึ้นทีละห้าห้าหมื่นตอนนี้กลายเป็นหก
ปรบมือให้คุณเปรมิกาสุจริตกุลเลยค่ะ
ค่ะ
ดรสุทธิพันธ์ว่าไงคะ
ค่ะ โอ้ทั้งนี้นะคะ โอ้ไหนดูดูดูสิคะทางนั้นคุณดรจินดารัตน์มีท่านหนึ่งยกใช่ไหมคะ ทางด้านนี้ก็มีอีกท่านหนึ่งยกเหมือนกันค่ะ
ใครคะ ใครคะใครยกคะ โอ้ hello yes how much more it was uh, five hundred thousand baht already right
Five
หกแสนครับ
หกแสน
six hundred thousand
six hundred thousand we're currently at six hundred thousand
หก แสน หกแสนไปแล้วเหรอคะ
หกแสนไปแล้ว โอ้
Oh it, oh, it was already six
we already reached six เจ็ดแสนเหรอคะ seven hundred thousand โอ้
โอ้เจ็ดแสนค่ะ
เอ่ออะไรนะครับ
โหเป็นยอดที่สูงขึ้นมาก ๆเลยนะคะ
คุณนิตโอ้
ค่ะ
คุณนิติกรนะคะเจ็ดแสนบาทค่ะ
ค่ะ เจ็ดแสนค่ะ มีท่านไหนมีความประสงค์ไหมคะ ที่จะ top up นะคะ บรรยากาศห้องเริ่มเงียบลงไปนะคะ
พอถึงเจ็ดแสนแล้วรู้สึกจะเงียบเงียบ
เจ็ดแสนแล้วนะคะ โอ้โห หมายความว่า เจ็ดแสน บาทนี่ก็จะนำเข้าสู่มูลนิธิชัยพัฒนา เจ็ดแสน บาท ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แต่ได้ได้เออเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
tax reduction ถึง double นะคะ
ค่ะ ถ้าถ้าตอนนี้
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ผมเป็นฝ่ายรับเงินครับ
ดรสุเมธตันติเวชกุลบอกว่ายินดีรับ เจ็ดแสน บาทค่ะ
มีใครจะประมูลล้านหนึ่งไหมคะ
ไม่ใช่ใครบริจาคเรารับหมด
มีใครจะประมูลล้านหนึ่งไหมคะ ค่ะ
Anybody for one million baht?
โอเค ถ้าอย่างนั้น
Il y a quelqu'un pour euh, un million baht, s'il vous plaît? Là, dans la salle? Non? Bon, d'accord.
ถ้ายังไม่มีนะตอนนี้นะคะ เจ็ดแสนพี่พิงปี้กระซิบว่ายังไงนะคะ
ก็เหมาะสมดีนะคะ เข้ากับรัชกาลที่เจ็ดไงคะ
โอ้จริงด้วยค่ะโอ้ถ้าอย่างนั้นดิฉันขออนุญาตถามเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เจ็ดแสนครั้งที่หนึ่ง เจ็ดแสนครั้งที่สอง ที่ดิฉันยกมือนี่ไม่ได้จะประมูลเองนะคะ เจ็ดแสนครั้งที่สามค่ะ ถ้าไม่มีท่านไหนเสนอสูงกว่านี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
ขอขอชี้แจงนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นิติกรประมูลนะครับ ในนามบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นทางสมาคมนะคะขอขอบพระคุณนะคะทางไทยบริษัทไทยเบเวอเรจเป็นอย่างสูงนะคะที่รับภาพภาพนี้ไปนะคะโดยอาจารย์ชิงชัยอุดมกิจเจริญกิจค่ะซึ่งรายได้นะคะจากการประมูลภาพในวันนี้นะคะก็จบลงที่ เจ็ดแสน บาทถ้วนค่ะรายได้นี้ก็จะนำเข้าสู่มูลนิธิชัยพัฒนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและสามารถนำไปหักภาษีได้สองเท่าค่ะค่ะค่ะตอนค่ะขอเรียนเชิญนะคะศิลปินนะคะผู้ได้เพ้นท์แล้วก็วาดภาพนี้ค่ะอาจารย์ชิงชัยอุดมเจริญกิจค่ะขอความกรุณายืนสองฝั่งขนาบข้างของภาพวาดค่ะและคุณนิติกรนะคะตัวแทนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ
Reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous,
และเดี๋ยวขออีกหนึ่งภาพนะคะขอเรียนเชิญคุณ
un souvenir
Premika สุจริตกุลค่ะนายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์ค่ะ
qui me poursuit sans cesse?
ถ่ายภาพร่วมด้วยค่ะ
Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants, que reste-t-il
ค่ะและขอเรียนเชิญค่ะ
tout cela?
ดรสุเมธตันติเวชกุลค่ะเข้าร่วมถ่ายภาพหมู่ค่ะ
Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé.
ค่ะขอบพระคุณค่ะ